เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ตรงครับตัววิทยากรหลักคือตัวผมแล้วก็จะมีคุณครูผู้ดูแลมาจากโรงเรียนที่มาเข้าร่วมวิทยากรคุณครูแล้วก็พี่เลี้ยงก็จะประชุมกันว่าวันนี้เกิดปัญหาอะไรยังไงบ้าง พอจบก็แยกย้ายเข้านอนครับอันนั้นก็จบวันแรกไป วันที่สองครับช่วงกลางวันก็จบกิจกรรมด้วยดีตอนกลางคืนมีกิจกรรมปิดค่ายกันครับวันนั้นเสร็จกิจกรรมประมาณ 4 ทุ่ม เราก็ส่งนักเรียนทั้งหมดเข้าห้องพักครับ พอเราเป็นงั้นปุ๊บครับทุกขั้นตอนเสร็จสิ้นประมาณ 5 ทุ่มพอเราคุยเสร็จก็บอกโอเคทุกคนเราแยกย้ายกันได้ คราวนี้ครับตั้นก็พูดขึ้นมาว่าทุกคนครับคืนนี้มันคืนสุดท้ายแล้วอย่าเพิ่งกลับได้ไหมเรามาทำอะไรสนุกสนุกก่อนดีกว่า พวกผมก็ถามว่าจะทำอะไร ก็ปรากฏว่าเกมครับเป็นคนเดินนำพวกผมไป เกมกับกั้นบอกว่าคืนนี้มันเป็นคืนสุดท้ายแล้วอ่ะอยากเป็นความทรงจำดีๆที่มานั่งเล่าเรื่องผีกันได้ไหมโดยคนต้นคิดคือตั้นครับตอนแรกๆครับ มันก็สนุกดีนะเล่ามาจนถึงคนที่สามด้วยบรรยากาศที่มันน่ากลัวอากาศมันก็เริ่มเย็นลง คราวนี้ก็เริ่มหลอนๆครับเล่ามาจนถึงคนที่สี่มันคือตั้น ตั้นเล่าให้ฟังอย่างนี้ครับว่าในหมู่บ้านที่เขาอยู่อ่ะมันมีอยู่บ้านหนึ่ง คนในบ้านชื่อว่าลุงเปียกกับป้าผ่อง สองคนนี้เป็นผัวเมียกัน ลุงเปียกเป็นคนที่นิสัยดีมากมีน้ำใจชอบช่วยเหลือคนอื่นครับชาวบ้านรักมากแต่ป้าผ่องอ่ะเป็นคนที่ชอบดื่มเหล้า วันๆน่ะไม่ทำอะไรเลยนอกจากการเมาแล้วก็ด่าผัวตัวเองแล้วก็ด่าชาวบ้านหาเรื่องเขาไปทั่ว ทำให้ตัวป้าผ่องเองครับมีศัตรูเขาไปทั่วเลย นอกจากนี้ตัวป้าผ่องเองยังมีเรื่องชู้สาวกับผู้ชายหลายๆคนด้วย ก็มีคนไปเตือนลุงเปียกว่าลุงเปียกเนี่ยตัวป้าผ่องอ่ะมีการพาผู้ชายเข้าบ้านด้วยนะแต่ลุงเปียกไม่เชื่อครับเพราะลุงเปียกรักเมียมากชาวบ้านก็เลยรู้สึกอ่ะก็ต้องแล้วแต่แล้วกันแต่ชาวบ้านอ่ะยืนยันแน่นอนว่าเกลียดป้าผ่องมาก วันหนึ่งครับมันเกิดเรื่องขึ้นคือลุงเปียกเดินมาในหมู่บ้านแล้วถามหาป้าผ่องว่าป้าผ่องอ่ะหายตัวไปหาไม่เจอเลยมีใครเห็นไหมว่าป้าผ่องอยู่ที่ไหน มีคนแต่บอกว่าไม่มีใครเจอครับเพราะว่าปกติแล้วถ้าป้าผ่องมาก็ไม่มีใครอยากเดินเข้าไปใกล้อยู่แล้วเพราะเดินเข้าไปมันจะมีปัญหากันตลอด จนต่อมาครับชาวบ้านไปเจอป้าผ่องอ่ะผูกคอตายอยู่ที่ใต้ต้นไม้ต้นหนึ่ง แต่คราวนี้ครับหลังจากที่เจอศพป้าผ่องได้ไม่นานคนที่เริ่มอยู่ไม่สงบครับมันคือชาวบ้าน เพราะทุกคืนน่ะจะได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ในหมู่บ้าน มีคนเล่าว่าบางครั้งอ่ะเขาได้ยินเสียงคนร้องไห้เขาก็ไม่รู้ว่าใครไงก็เลยคิดว่าเฮ้ยมีใครประสบอุบัติเหตุหรืออะไรเปล่าก็เปิดประตูออกมาดูเขาบอกว่าเขาเห็นป้าผ่องจากด้านหลังนะครับเดินลากเชือกที่ผูกคอตัวเองอ่ะเข้าไปในหมู่บ้านแล้วก็ร้องไห้ไปด้วย
ครับ
ระหว่างทางที่เดินไปอะครับมันเป็นทางไปบ้านของป้าผ่องเองที่อยู่กับลุงเปียกหลังจากนั้นไม่นานครับตำรวจมาที่บ้านของลุงเปียกแล้วก็จับลุงเปียกในข้อหาฆาตกรรมป้าผ่อง สุดท้ายลุงเปียกรับสารภาพว่าทำเองจริงครับตัวลุงเปียกเจอป้าผ่องเมาหลับอยู่ในห้องสภาพเปลือย ลุงเปียกเข้าใจได้เลยว่ามันเหมือนที่ชาวบ้านเตือนตัวเองมาตลอดแต่ตัวเองไม่เชื่อก็เลยเลือดขึ้นหน้าครับเอาเชือกรัดคอป้าผ่องจนเสียชีวิต ด้วยความที่มันเริ่มดึกครับตอนนั้นน่ะที่เราเล่ากันน่ะมันจะเที่ยงคืนแล้วบรรยากาศมันก็ยิ่งวังเวงเลยพี่สอนบอกทุกคนว่ามันหมดเวลาแล้วหยุดกิจกรรมทั้งหมดแล้วก็เข้านอนได้แล้ว ก็เลยแยกย้ายกันไป พี่สอนถามตั้นว่ารู้อยู่แล้วว่ามีอะไรทำไมยังเลือกที่นี่พี่สอนบอกว่าต้นไม้ที่นั่งเล่าเรื่องอยู่ด้านบนมีคนผูกคอตายไม่ใช่หรอ
เฮ้ย
ทำไมถึงเลือกมาเล่าเรื่องผีกันตรงนี้
อืม
ผมหันควับมองหน้าตั้นเลยครับว่าจริงเหรอตั้น ซึ่งตั้นก็ยอมรับครับว่าเรื่องที่เขาเล่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านเขาจริงๆที่เรามาจัดค่ายเนี่ยแหละและที่เล่าตรงเนี้ยเลือกมาเล่าตรงนี้เลยเพราะว่ามันเป็นตำแหน่งที่ป้าผ่องผูกคอตาย
อ้าว
แล้วตั้นน่ะบอกว่าที่เลือกมาเล่าตรงนี้เพราะว่าเผื่อจะเจออะไรบ้าง เพื่อเป็นความทรงจำว่าครั้งหนึ่งฉันเคยมาเล่าตรงนี้แล้วฉันเจอผี แต่สุดท้ายก็ไม่เจออะไร